สบายดีพี่น้อง
โอ้ ตารางเสียบแล้วบ่
ไปเคไล่ดนตรีแป๊บหนึ่งพี่น้อง
ขออนุญาตซาวเช็คแป๊บหนึ่ง เช็คพนะมา
เออ นี่เสียงมันก็เข้าอยู่นี่ เสียงมันก็แดงครึ่งๆ มาอยู่นี่
โอเคครับผม เอาครับ ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ครับผม
อันนี้ตัวล่างบ่ครับ
ที่เป็นกำลังใจซัพพอร์ตกับอีหล่าน้อย อุ๋งอิ๋งรัตนพร ครับผม ขอบคุณหลายๆ เด้อ ฮักอีหล่าไปดนๆ
อันนี้ตัวล่างแล้วครับอาจารย์ เหลือตัวบน อาจารย์บ้านครับ โอเค เหลือตัวบนของอาจารย์ที่นะครับ เครื่องเป่าครับ เครื่องเป่า อาจารย์โอเคครับ อาจารย์เดี่ยวโอเคครับ อาจารย์ไพจิตรโอเคครับ อาจารย์เดอร์โอเคครับ
เกรงใจได้เดี๋ยวนี้ลูกสาว
ข้างบนโอเคครับ บาทโอเค เดี๋ยวคีย์บอร์ดอาจารย์ที่
คู่กันมาที่นี่ ได้ไปแล้วครับ มันมา
เออ มันมาแล้วแม่ อาจารย์ที่โรงเรียนครับ โอเคครับ เอารวมครับ
ไอ้ตอบคำถาม
คำถามเนี่ย บ่เก่งพอ
ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่
ขออนุญาตสาวรวมครับ มา
มาเลยครับ
ผู้ใดมีแบงค์พันเอามาให้ผู้หญิงเอาไปใช้ไปเลย
มีแต่พันใบเขียวๆ นะ
โอ้ยเนาะ ไม่ยังมาได้ผู้ใดมานำบัดนี้ ลูกสาว ลูกสาวเจ้าชื่อว่าไง
ห้องสอง โอเคครับ
อ่ะไปกันต่อมา เช็คซาวด์นะครับ งามที่เต้าเขาเจ้าเจ้า กันเงาเขาคอยปกป้องพ้อ ไพรเดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจเหมือนดังดวงมีดกรีดเชือน ตากลมเจ้าคมเหมือนดังคมมีด สบตาเหมือนดังภาพติดฟังเดือน แก้มแดงเหมือนดังน้องแพงน้องเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องยาวได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด เจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม่นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจัดพลาดมา หนักเบาขอช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย โอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยาได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด เจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม้นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจัดพลาดมา หนักเบาขอเชิญน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย ผ่านไปการทดสอบระบบเสียงต่อไปจะเป็นนักร้องกับรายการแมวล่าอ่ะน้องฮักแพงมาลูกมา
มาอีหลามา
เหลืออะไร
โอ้